ลงทุนในเทรนด์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกบนระดับความเสี่ยงที่คุณควบคุมได้กับ Thematic Portfolio Thematic Portfolio เป็นการลงทุนตามธีมของเทรนด์นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลก และมีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว ที่ StashAway เราคัดสรรธีมจากนวัตกรรมที่อยู่ในช่วงต้นของเส้น S-curve เน้นหาจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้นวัตกรรมต่างๆ ได้รับการยอมรับ หรือมีแนวโน้มเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่โอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น ก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นมากกว่าการลงทุนทั่วไป เพราะการลงทุนแบบ Thematic Portfolio เป็นการลงทุนกระจุกตัวในธุรกิจบางกลุ่มธุรกิจ และกลุ่มธุรกิจเหล่านี้ค่ะ ยังเป็นกลุ่มธุรกิจนวัตกรรมที่ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น ดังนั้นอาจจะมีโอกาสที่ไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ก็ได้ ดังนั้น Thematic Portfolio จาก StashAway จึงถูกออกแบบมาเพื่อให้บริหารความเสี่ยง โดยมีจุดเด่นสำคัญทั้งหมด สี่ จุด ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย ในแต่ละธีมของพอร์ต Thematic จะลงทุนใน สี่ถึงหก กลุ่มธุรกิจที่สำคัญในหลายร้อยบริษัท ผ่าน Best in Class อี ที เอฟ ที่ออกโดยบริษัทจัดการกองทุนที่เชี่ยวชาญด้านการลงทุนแบบ Thematic ระดับโลก เพื่อลดความเสี่ยงด้านการกระจุกตัว และเพิ่มโอกาสการเติบโตจากนวัตกรรมที่กำลังขับเคลื่อนเทรนด์และเรายังมีสินทรัพย์ปรับสมดุลเพื่อควบคุมความเสี่ยงของพอร์ตตามค่า เอส อาร์ ไอ ที่คุณเลือกไว้ เช่น พันธบัตรรัฐบาล ตราสารหนี้ หรือทองคำในสัดส่วนที่เหมาะสม โดยคุณสามารถควบคุมความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำ ด้วยการเลือกค่า เอส อาร์ ไอ ที่เหมาะกับตัวเอง ซึ่งเรามีระดับความเสี่ยงให้เลือกมากถึง เจ็ด ระดับค่ะ และสุดท้ายเรามีเทคโนโลยี อี อาร์ ที่ช่วยบริหารการลงทุน โดยออกแบบและปรับสัดส่วนพอร์ตให้อัตโนมัติตามภาวะเศรษฐกิจ และมีเทคโนโลยี Rebalancing ที่ช่วยตรวจสอบสมดุลของพอร์ตทุกวัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ปัจจุบัน Thematic Portfolio ของ StashAway มีทั้งหมด สี่ ธีมคือ หนึ่ง Technology Enabler เป็นธีมที่ลงทุนในเทคโนโลยีเบื้องหลัง ซึ่งจะกลายเป็นเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่จะนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ บนโลกอีกมากมาย สอง The Future of Consumer Tech ลงทุนในนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้บริโภคให้สะดวกสบาย และเชื่อมโยงกันง่ายยิ่งขึ้น ทั้งการซื้อสินค้า การเงิน การสื่อสาร การเดินทาง หรือความบันเทิง สาม Healthcare Innovation ลงทุนในนวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อให้สามารถรักษาและดูแลสุขภาพของผู้คนทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สี่ Environment and Clean Tech ลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ลงทุนในธีมที่คุณเชื่อมั่น บนระดับความเสี่ยงที่คุณควบคุม ได้แล้ววันนี้ค่ะ